I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ สโมสรอาบาไลซิกวุ่นแล้วนะครับพวกเขาต้องหาสนามเป็นกลางเพื่อแข่งกับลิเวอร์พูลโดยด่วนก่อนที่จะถูกปรับแพ้ 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาบาไลซิกครับสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันออกอาการเซ็งสุดขีดหลังจากที่กระทรวงมหาดไทยของเยอรมันได้ปฏิเสธคำขอพิเศษสำหรับการให้ลิเวอร์พูลเข้ามาสู่ประเทศเยอรมันเพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่จะมีขึ้นในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งนั่นทำให้สโมสรอาบาเลซิกจำเป็นที่จะต้องหาสนามเป็นกลางเพื่อจัดการแข่งขันในเกมนี้ให้ได้เพราะถ้าหากทำไม่ได้พวกเขาก็จะถูกยูฟ่าปรับแพ้ 3-0 ตามกฎใหม่ที่เพิ่งถูกตั้งขึ้นมาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายมีกำหนดการแข่งขันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์แต่ในตอนนี้รัฐบาลเยอรมนีก็ได้ออกกฎและสั่งห้ามไม่ให้ผู้โดยสารขาเข้าที่มาจากประเทศที่รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เข้าประเทศจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์แม้ว่าการแข่งขันจะเกิดขึ้นก่อนวันยกเลิกประกาศเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นก็ตาม โดยกระทรวงมหาดไทยของเยอรมันกล่าวว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทางรัฐบาลได้ปฏิเสธคำขอของอาบาเลซิกที่ส่งอีเมลขออนุญาตกรณีพิเศษให้ลิเวอร์พูลมาจากประเทศอังกฤษเพื่อเข้าสู่ประเทศเยอรมันในทุกกรณี โดยทางตำรวจของรัฐบาลกลางก็ได้บอกกับสโมสรอาบาเลซิกในวันนี้ว่าสถานการณ์ณตอนนี้เราต้องปฏิบัติตามคำข้อกำหนดของรัฐบาลและจะไม่มีการยกเว้นไม่ว่าจะการแข่งขันนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามซึ่งนั่นทำให้ณตอนนี้ทางอาบาเลซิกจำเป็นจะต้องหาสถานที่จัดการแข่งขันในสนามกลางอย่างเร่งด่วนและทำให้ต้องหาให้ได้ก่อนในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันครบกำหนดก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น 1 สัปดาห์ และถ้าหากทางสโมสรอาบาเลซิกไม่สามารถหาสถานที่จัดการแข่งขันนั้นได้ทันเวลาพวกเขาก็จะถูกปรับแพ้ด้วยสกอร์ 3-0 ในทันที โดยมีการคาดการณ์กันว่าสโมสรอาบาเลซิกน่าจะเลือกสนามสักแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนเพื่อเป็นสังเวียนแข่งในครั้งนี้ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายต้อง 2 นัดลิเวอร์พูลจะได้เล่นในประเทศอังกฤษทั้ง 2 นัด แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางยูฟ่าก็ยังคงเปิดกว้างว่าการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายสามารถเลื่อนการแข่งขันไปเป็นวันอื่นได้แต่ต้องทำการแข่งขันให้จบสิ้นทั้ง 2 นัดภายในวันอังคารที่ 2 เมษายนเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ
My head is heavy, let
แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลเรียกร้องให้ทีมรีบดึงตัวอิฟบิสซูมาเข้าสู่ทีมโดยด่วน เพราะเขาเหนือกว่าจอร์จินโญ่ วายนัลดุมเป็นอย่างมากในเกมล่าสุด ดีกว่าไวนัลดุม รายงานนี้มาจาก DS Page นะครับว่าณตอนนี้มีเหล่าบรรดาแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลจำนวนมากได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของอิฟบิสซูมาที่ทำผลงานอย่างโดดเด่นในเกมล่าสุดที่ไบรตันนะครับบุกมาทุบลิเวอร์พูล 1-0 โดยชี้ว่าความสามารถของกองกลางห้องเครื่องของไบรตันรายนี้เป็นของจริง และเกมในแอนฟิลด์ในวันก่อนนะครับเขาโดดเด่นยิ่งกว่าไวนัลดุมกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลเสียอีก พร้อมทั้งพวกเขาก็ยังออกโรงเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลรีบคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมโดยด่วนก่อนที่จะถูกทีมอื่นชิงตัดหน้าคว้าตัวไปครอบครอง โดยก่อนหน้านี้ครับบิสซูมานะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาเป็นระยะระยะ ว่าเขาก็มีโอกาสที่จะย้ายมาร่วมงานในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยทางลิเวอร์พูลก็มองว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบหากเกิดกรณีที่จินี่ ไวนัลดุมย้ายออกจากทีมไปหลังหมดสัญญากับทีมนะครับหลังจบฤดูกาลนี้ ตามการรายงานยังอ้างว่าในตอนนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกัน โดยที่ผ่านมานะครับบิสซูมานอกจากจะมีข่าวกับลิเวอร์พูลที่ให้ความสำคัญอยู่ณขณะนี้ก็ยังมีทีมอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็แสดงความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติมาลีคนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาที่แสดงให้เห็นในเกมพบกับลิเวอร์พูลเมื่อค่ำคืนก่อนก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเขาเป็นกองกลางที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมค่ำคืนนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย โดยในเกมนี้นะครับบิซูมาสามารถคุมในแดนกลางของทีมเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดเขามีความแข็งแกร่งและไล่ตัดบอลจากผู้เล่นลิเวอร์พูลได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเขามีการครอบครองบอลที่ดีสามารถเปลี่ยนจากเกมรับกลายเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็ว และส่วนมากบอลในแดนกลางที่ลิเวอร์พูลเสียไปนั้นก็มักจะเสียให้กับอิสบิซูมา แม้ว่าเกมนี้ผู้เล่นของไบรตันอย่างอดัมเวสเตอร์และลุอิสดังต่างก็สร้างความประทับใจในเกมนี้ได้ดีเช่นเดียวกันแต่นักเตะที่โดดเด่นที่สุดของไบรตันในเกมนี้ก็คือบิซูมาและการเล่นของเขาก็ดึงดูดสายตาของแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากโดยบิซูมาย้ายจากสโมสรเลวทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสในปี 2008 และเขาก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ โดยในตอนนี้บิซูมาลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปมากกว่า 70 เกมนับตั้งแต่เดินทางมาถึงอังกฤษเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนและฤดูกาลนี้เขาก็ลงเล่นเกือบทุกเกมให้กับไบรตัน และตอนนี้ดูเหมือนว่าทางไบรตันเริ่มจะทำใจแล้วว่าทีมอาจจะต้องเสียบิซูมาจากถิ่น เอเม็กซ์ สเตเดียมในช่วงจบฤดูกาลนี้และเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็คือทีมตัวเต็งที่จะคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแทนจอร์จินโญ่ วายนัลดุม หลังมีข่าวว่าไวนัลดุมกำลังเตรียมย้ายออกจากลิเวอร์พูลสู่สโมสรบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาลนี้ และการเซ็นสัญญากับบิสซูม่าเข้าสู่ทีมนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากกำลังเรียกร้องผ่านทวิตเตอร์ให้ทีมรักของเขารีบเซ็นสัญญากองกลางจากไบรตันรายนี้เข้าสู่ทีมโดยด่วนหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะโอ้โห ยังเชื่อมั่นตำนานเรนเจอร์เปิดเผยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาลีแม็คคอยนะครับตำนานนักเตะและผู้จัดการทีมเรนเจอร์กล่าวแสดงทัศนะกับ BT Sport ระบุว่าเจ้าตัวยังเชื่อมั่นว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าหงส์แดงเพิ่งจะปราชัยคารังแอนฟิลด์ต่อไบรตัน 0-1 ก็ตามผลจากความพ่ายแพ้ดังกล่าวของเรดแมชชีนทำให้เขาตกลงไปอยู่อันดับที่ 4 บนตารางคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งจ่าฝูง 7 คะแนนโดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปยังคงเล่นมากกว่าอยู่ 1 นัดขณะที่ปีศาจแดงก็ตามหลังเรือใบสีฟ้า 3 คะแนนและลงแข่งขันมากกว่า 1 นัดด้วยเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าพวกเขามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม็คคอยกล่าวต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างโชคร้ายกับปัญหานักเตะบาดเจ็บผมไม่คิดว่าจะมีใครโต้แย้งในข้อนี้ได้ อาริชอนเบเกอร์ก็ชวดลงเล่นสักพักหนึ่งการขาดนักเตะอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสและดิโกโจตาก็สร้างปัญหากับพวกเขาด้วยเช่นเดียวกัน ข้างอย่างโจตาเข้ามาเติมเต็มทีมได้อย่างยอดเยี่ยมนอกจากนี้ทีมยังไม่สามารถใช้งานซาดิโอ มาเน่ได้อีกด้วย เราต้องยอมรับว่าซิตี้เป็นทีมเต็งคว้าแชมป์ในเวลานี้ ส่วนตัวผมนะครับยังมองว่าลิเวอร์พูลยังมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป๊ปชี้ลิเวอร์พูลยังเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้เพิ่งแพ้คาบ้าน กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยังไม่กาชื่อลิเวอร์พูลออกจากกลุ่มทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้แม้เพิ่งแพ้ไบรตันคาบ้านก่อนที่จะปะทะกันในวันอาทิตย์นี้ ควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดกลางสัปดาห์ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเบอร์ลี่อย่างไม่ยากเย็นนัก2-0 เพิ่มเป็น 47 คะแนนจากการเล่น 21 เกมนะครับรั้งจ่าฝูงนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 2 อยู่ 3 แต้มและยังแข่งน้อยกว่าอีก 1 นัดอีกด้วย นอกจากนี้เรือใบสีฟ้ายังทิ้งห่างลิเวอร์พูลที่เพิ่งพ่ายกับไบรตัน 0-1 ในถิ่นแอนฟิลด์ของตัวเองทำให้แพ้คาบ้านในเกมลีก 2 นัดติดต่อกันหลังจากเสียท้ายกับเบอร์ลี่ด้วยสกอร์เดียวกันเมื่อวันที่ 21 มกราคม ทำให้ช่องว่างนะครับถูกเพิ่มไปเป็น 7 คะแนนแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปนที่พาแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะรวด 13 นัดรวมทุกรายการยังไม่เสียประตูในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 6 ติดต่อกันยังไม่ประมาทลิเวอร์พูลและยังไม่กาชื่อลิเวอร์พูลออกจากการลุ้นแชมป์โดยก่อนเกมที่จะเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์นี้โดยให้สัมพันธ์ว่า แน่นอนว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์จนถึงวันสุดท้าย แต่วันนี้สิ่งสำคัญของเราก็คือการเก็บ 3 แต้ม แม้เราจะชนะในลีกมา 6 นัดติดต่อกัน แต่ก็เกิดขึ้นกับทีมอันดับบนตารางคะแนนต่ำกว่า เรารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนในการเอาชนะทีมเหล่านี้ เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนหลังจากนี้เราจะเจอกับทีมอีกกลุ่ม นั่นก็คือทีมกลุ่มหัวตารางทั้งลิเวอร์พูล สเปอร์ เอเวอร์ตัน เวสต์แฮม ซึ่งเป็นทีมในกลุ่มลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งจะเป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งนะฮะ วันนี้เราขอยินดีกับชัยชนะเกมนี้ไปก่อน และพรุ่งนี้ค่อยมาคิดถึงเรื่องเจอกับลิเวอร์พูลอีกที นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 5 มกราคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะฮะขอเชิญแฟนๆนะฮะ ทำบุญนะฮะไม่ว่าจะทำความดีอะไรก็ตามนะครับ ขอให้มีบุญไว้ในวันพระนะครับ เนื่องจากว่าอยากส่งเสริมให้แฟนๆได้มีทำบุญเพื่อให้ชีวิต มีความสว่างและสดใสและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน ขอฝากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ คิดซะว่าผมแอดมินมินโชเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติหรือว่าเป็น ลูกเป็นหลานนะครับ ก็ช่วยกันกด Subscribe และก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปมานำเสนอนะฮะ เนื่องจากทำด้วยใจจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและแชร์ให้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ